ยังจะบอกกับใครอันอันนี้พูดลอยๆได้อยากจะบอกอะไรกับเอ๊ไหมตอนนี้อ่ะ
ไม่แล้วค่ะไม่บอกอะไรแล้ว
ไม่บอกอะไร
ไม่พูดอะไรไม่บอก
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น มองหน้าเขาหน่อยเลยไหมล่ะ
ไม่หรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเสียความรู้สึกอะคุณหนุ่ม
ทำไมอ่ะเขา
มันเสียความรู้สึกนานแล้วอะ
เขาก็เคยดูแลลูกเรามาระยะ
เข้าใจค่ะไอ้ตรงนี้เข้าใจว่าอันเนี้ยเราเรายกลูกให้เขาไปแล้วเขาก็เหมือนเป็นแม่คนที่สองไปแล้ว
อืม
ณเวลานั้น แต่ณตอนนี้มันเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่ออกมาเคลียร์ตั้งแต่แรก
อืม
ทำไมเขาต้องให้ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น เราไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เออถ้าเขาออกมาเคลียร์ตั้งแต่แรกเออมาคุยกับเราไงโอเค
คนเริ่มต้นไม่ใช่เอค่ะ คนเริ่มต้นคือคุณไปร้องความเป็นธรรมเองไม่ใช่เอค่ะ
อ่า
เอจบ
คุณไปร้องขอความเป็นธรรมเรื่อง
ไม่รู้เนาะ
ใช่ค่ะจนกลายเป็นต้นจนกลายเป็นตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วเป็นไวรัลขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว
รถอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเขาไม่ร้องคุณจะคืนรถเขาไหมอ่ะผมถามจริงๆ
ตั้งใจคืนอยู่แล้วค่ะเพราะไม่ได้เอารถไปทำอะไรค่ะเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะยักยอกทรัพย์คนมีชื่อเสียงขนาดนี้คงไม่ทำ
เขาไม่เขาเขาไม่คิดว่าคุณจะยักยอกทรัพย์แต่เขาคิดว่าคุณจะกลั่นแกล้งให้เขาติดแบล็คลิสต์
แต่เขาแจ้งความว่าเอ๊ยยักยอกทรัพย์ค่ะ
อืม
เขาติดต่อ
ค่ะ
ถ้าทางคดีมันต้องเป็นแบบนั้นไง
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมทางคดีมันต้องแจ้งแบบนั้นครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเขามองแค่ว่าคุณกลั่นแกล้งเขาเรื่องของการให้เขาติดแบล็คลิสต์
ไม่ได้กลั่นแกล้งเลยค่ะ
มองไงไม่นะ
ไม่เลยค่ะไม่ได้กลั่นแกล้งเลยค่ะก็จ่ายรถผ่อนรถมาเราเพิ่งหยุดผ่อนได้สองสามเดือนนี่เองค่ะตอนเลิกกันคือเลิกกันแล้วอะค่ะถึงได้หยุดได้หยุดส่งค่ะ
อ่ะนะอ่ะพี่ทนายอยากจะพูดอะไรเชิญครับสุดท้ายละ
ครับเอ่อผม
อย่าพูดคำว่าไปเจอบนศาลนะครับเท่านั้นพอ
ผมว่าน่าจะคุยแล้วก็จบกันด้วยดีมากกว่านะ
เออเนี่ย
ค่ะ
ครับจะได้ล้อมชอมกันนะครับ
พยายามทำให้บรรยากาศมันดีอยู่เนี่ยตอนเนี้ยอืม
ครับ
เนาะ
อันไหนที่ว่าเอ่อ พอจะถอนแจ้งความได้ก็ก็ถอนก็มันก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะครับ
ครับอ่ะเชิญรัชพล
ถ้าผมขอคุย
ก็เห็นด้วยกับพี่ทนายครับก็คืออยากให้จบกันด้วยดีแต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยยังมีส่วนที่ต้องไปเคลียร์อีกนะครับไม่ว่าวันนี้หรือว่าในอีก ห้าหก ปีนะครับค่าบ้านอาจจะมาทวงหรือว่าค่ารถอาจจะมาทวงตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาอีกทีนะ
ใช่
ว่าจะเอายังไงครับ
เพราะว่ามันต้องมีส่วนต่างตรงนี้มาแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
หมายมันมาแล้วอ่ะ มาที่บ้านแล้วว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะต้องไป
อืม นะ ต้องไปใช่ไหมหมายออกมาแล้วเนอะ
ใช่
แล้วไงอ่ะ
แบงค์เรียกไปไกล่เกลี่ยไปเจรจาวันที่สิบเจ็ดนี้
เรื่องของบ้าน
บ้านครับ
อ้าวบ้านเขายึดไปไม่ใช่เหรอ
เขายึดไปเขาคือเราก็ต้องไปไกลเกลี่ยไง
ก็ยึดเขายึดไปไงเขาก็ต้องให้มาไกล่เกลี่ยว่าคุณจะยังจ่ายอยู่ไหมหรืออะไรก็ไปทำข้อตกลงกัน
อ่าถ้าเกิดไม่จ่ายเขาก็ยึดบ้านไปเลย
ครับแล้วก็เอาไปขายทอดตลาดไงพอขายขาดทุนปุ๊บก็เอาส่วนต่างเนี่ยมาตามจาก
ก็จบตรงนั้นถูกไหม
มามาตามเก็บที่เราอีก
คนซื้อนี่แหละ ครับ
เนี่ยแหละ
ตอนนี้ฟ้องแล้วเหรอครับบ้านเกี่ยวเรื่องบ้านนี่ฟ้องแล้วเหรอครับ
ปัญหาใหญ่ คะ
โดนนะฮะ
โดน
ยื่นฟ้องไปแล้วเหรอ
เขาฟ้องยังบ้านเขาฟ้องยัง
ฟ้องอะไรคะ
น่าจะไกล่เกลี่ยน่าจะไกล่เกลี่ยเรียกไปไกล่เกลี่ย
ตอนนี้ธนาคาร
ผมว่าถ้าสองสามเดือนนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนของศาลอยู่นะครับยังยังไม่อยู่ขั้นตอนของการบังคับคดี
ไกลเกลี่ย ใช่ใช่
อ่า
พอยังไม่ถึง
คือหนังสือมา
ครับเพราะเห็นบอกว่ายึดไปแล้วผมก็จะเข้าใจว่าถูกยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปแล้ว
ยังไม่ยึดนะแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการไกล่เกลี่ยเดี๋ยวแม่ไปไกล่เกลี่ยแล้วก็บอกว่าไม่เอาบ้านแล้วเอาคืนไปเข้าบ้านขายทอดตลาดส่วนต่างเขามาเก็บตรงนี้
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เขาก็จะมีภาระอยู่ตรงนี้ไม่รู้เท่าไหร่
แล้วพี่อยากให้เป็นยังไง
ก็ต้องต้องหารือกันนะคุณเอก็ไม่จ่ายแล้ว <laughs> ก็ แล้วแต่ต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจ
มันก็ต้องคุยกันนะเพราะว่ามันเป็น ของที่ว่าคนสองคนตกลงกันมาแล้วอะใช่ปะคะ
อืมอืม อ่ะโอเคนะประมาณ